สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาทานแกงส้มไข่ทอดกันนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้เป็นเมนูแกงส้มอีกแล้วนะคะ แกงส้มเราทานได้กับ หลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลา เป็นกุ้ง หรือเป็นลูกชิ้นปลาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นไข่ทอดก็ได้นะคะ หรือว่าไข่ ชะอม อะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ปุย มาทานกับไข่ทอดค่ะ ง่ายๆค่ะ เรามีไข่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เราก็ไปทอด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มา ใส่ลงไปในแกงส้มที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้วมาทานกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน แกงส้มไข่ทอด เป็นไงน่ารับประทานกันไหมคะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกับ แกงส้มไข่ทอดกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายๆ ทำแกงส้มทีเดียวได้ หลายวันเลยค่ะ ได้ข้าวสวยร้อนๆ หนึ่งจานเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มา ทาน แกงส้มไข่ทอดกันนะคะทุกคน รับรองอร่อยค่ะ รับรองความอร่อยของ ครัวบ้านปุยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เป็นไงคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ แกงส้มไข่ทอดของปุยเองค่ะ มาทานกันนะคะทุกคน แกงส้มไข่ทอดเมนูอีก เมนูหนึ่งที่ง่ายๆค่ะ ได้ข้าวสวยร้อนๆก็ สักจานก็ทานได้เลยนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวกันค่ะทุกคน แกงส้มไข่ทอดกับข้าวสวยร้อนๆ